มาครับผม กลับมาสำรวจโรงพยาบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วตอนนี้กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อเออใช่คราวที่แล้วเรามาตรงนี้แล้วมีตัวอะไรไม่รู้วิ่งตัดหน้าเรามาต่อ มันให้เราไปทางนี้ ไอ้เวร เชี่ยเปิดมาก็เจอเลยโอ้โห แม่งเอ้ยเอากูแล้วไงเอากูหนักเลย ทำไม มันทางตันอะ เอากูหนัก ไอ้ตัวนี้เรามาแล้วนี่ ไม่อะไร ไม่ชาโดความมืด ไม่มืดเหรอ จะสื่อถึงอะไร ไม่มืดไม่มืด ไม่มืดแต่ตอนนี้เราสำรวจไปแล้วเด้ ลงไปก็ตายอ่ะ ให้ยิงเช็คไหม ในเมื่อห้องนี้มันตัน น่าจะกลับไปทางเดิม เฮ้ยเชี่ยอะไร ใครตะโกน ออกมาเลย ตะโกนทำไม ไหนใคร ก็ไม่มีเนี่ย แล้วจะตะโกนทำเพื่อ ตกใจหมด อย่าโผล่มานะ กูยิงนะ โอ้โห ลายหัวใจซะด้วย เน้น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  ตาย โอเคเหรียญทองของฉัน แล้วเอาเหรียญไปทำอะไรอยากรู้อ่ะ เอา ก็เดินมาก็ทางตัน ต้องไปไหนวะ ปิดประตูเหรอ อ่ะปิด ได้เก็บเหรียญทองมา30เหรียญแล้ว ในเมื่อมันทางตันอะ ต้อง อ๋อกล่องมันบัง เลยเมื่อกี้เช็คโน้ตดู โอเคบอกบล็อก แสง ความมืดกับแสง เราต้องเอากล่องนี้ดันไปให้มันตก ใช่ แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ ลงไปก็ตาย แสงกับความมืดต้องยิงไฟเปล่าวะ อ๋อ นี่ไง เออ ไม่ นี่คือ โอเคนะกูยิง นี่ไง แล้วมันมีอะไรแสง โอเค มืด อ่ะ กูยิงไฟซะมืดตึ๊ดเลย โอเค มืด หรือว่าอะไรวะ ให้เดินเหรอ Shadow ความมืด แล้วเราก็ยิงไฟไปหมดแล้ว อะไรวะ ให้ปิดไฟเหรอ ปิดไฟแล้วเดินเหรอ เฮ้ย ปิดไฟแล้วเดิน โอเค เสียงเชี่ยอะไร ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย มึงอะ มึงเล่นอย่างนี้เหรอ ปิดไฟให้หมด เอาออก แม่งเอ้ยสะดุ้งเลย นิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง นิ่ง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  โอเค ดับหมดยัง ดับหมดแล้วนะ เชี่ยเอ้ย แล้วกูตกไง ปาเดิน แล้วกูมาเจอเอเลี่ยนเนี่ยนะ ไม่เฮ้ย มันมองนี่ว่าเราต้องปิดไฟเดินใช่ไหม มองทำไม แล้วยิงไม่โดนเลย อ๋อต้องดับไฟเหรอแม่งก็เจอ The Nurse งั้นเดินไปทางนั้นเชี่ยตกใจ โอเค เฮ้ย โอ้โห คือ ต้องดับไฟเว้ย ดับไฟแล้วเดินเหรอ โอเค อ่ะลองไม่เปิดไฟดู ไม่ได้ว่ะ โอ้โหเชี่ยแม่งมาว่ะ อ๋อเชี่ยทุกครั้งที่เปิดอ๋อ ก็คือ ห้ามละสายตาจากมันเหรอหรือยังไงวะ มันจ้องมองเรา ต้องติดอะไรอ่ะ อ่านโน้ตก่อนดิ สตาฟรู้โค้ดของโรงพยาบาลเหรอ เนี่ยเหรอเขาต้องไปหาอะไรมาใส่ อย่า อ๋อดิกูจ้องนะ ต้องหาแขนเหรอแขนไม่มี หายไปแล้ว โอเค มันมีห้องตรงนี้ เอาดิกลัวจะหันเมาไม่ทันนะเนี่ย จ้องไปก่อนให้มันหายไปก่อน โอเค แม่ง ไปเก็บทอง โอเค เชียบ อย่า แล้วแขนอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ไหนวะ ไหนวะ ดักอยู่หน้าเหรอ โอเค โอเคหายละ ยี่ อย่า โอเค ใส่12138 12138โอเค12138อ๋อ12138โอเค เปิดเดี๋ยวมันมา เฮ้ยกว่าจะผ่านได้แต่ละช็อต อะไรอะ ลูกสอง เอา เก็บไม่ได้เหรอ ทำไมเก็บไม่ได้อะ อ๋อต้องใช้66เหรียญ โอ้66เหรียญเลยนะมีแค่37เหรียญเอง โอ้โหกูเจออะไรอีกแล้วเนี่ย แม่งเอ้ยใส่หัว เน้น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  ทำไมอ่ะ เอาเฮ้ยเหี้ยนักมวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไป ว้า โอ้โห ตอนยิงทำไมมันยิงไม่โดนวะ มาดิ โอ้โหแล้วเพิ่งมายิงตอนที่มันใกล้มาเนี่ยนะ โอ้ โห สเต็ปนักมวยจุดอ่อนคือขาหรือเปล่า มึงดูมันเดินมา อ๋อยิงขามันเดินช้าว่ะ โอเค แม่งเอ้ย เฮ้ย ยิงขาแม่งเลย มาดิ ไหนวะ เออโอ้ยิงขาได้ผล ไหนวะ ยิงขายิงขายิงขา เน้นเน้น โอเค จะตายหรือยังเนี่ย ว้าว กว่าจะตายได้ อ้าวหลับเลยเหรอ กระสุนเปลืองนะเนี่ย ยิงเสร็จแม่งนอนเลย เราเข้ามาที่โรงพยาบาลแล้ว มันจะเจออะไรไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ว้าว เดอะเนิร์ด ทอง อยากได้ เดี๋ยวไม่เอานะจ๊ะ ถ้ามึงไม่ทำอะไรกูนะ เฮ้ยกระสุน โอเค ไปยังไปแล้วเนาะ อยากได้ลูกซองว่ะ เราเพิ่มแมกกาซีนไป12นัดว่ะ เสียงเหี้ยอะไรวะ ฮะ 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 มีใครอยู่ในนี้ไหม เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้วะ โอเค แต่มันมืดมากอะ ตรงนู้นมีทอง เปิดไม่ได้ มีทองในนี้ เก็บปั๊บผมอุ๊ยอะไรอ่ะ ไข่อะไรอ่ะ ไดโนเสาร์เหรอ ทำไมมันลูกใหญ่จังเลย เปิดไม่ได้วะข้างในมีอะไรปะ มีรถเข็น จะเจอผีนั่งรถเข็นไหมเนี่ย ไข่ปลาอะไร แตก เสียงมาจากห้องแอร์ มันอยู่ห้องแอร์ช่องแอร์ ทางออก เปิดได้ปะ โอ้ใช้ ประตูหนึ่งเปิดไม่ได้เหรอ กระสุนครับ ไอเฮียจูออน ตกใจหมดเลย โหเล่นหนักอะเนี่ย มีทอง โอ้โอ้เวียนหัว เย้ ทำไมมันเดินบันไดแล้วยิกยักยิกยักวะจะอ้วกแตก เมื่อกี้มันโผล่มาตรงนู้นก็น่าจะเดินไปทางนี้แหละ มีอะไรไหมจะโผล่ก็โผล่มา อ๋อนี่ไงไอ้ไข่ไดโนเสาร์ โอเคตรงนี้ไม่มี ไข่ไดโนเสาร์ของไข่ ว้าว ไข่ ทำไมให้ตั้งชื่อเหรออ๋อ โอเค มันออกมามันจะเป็นตัวอะไรวะ อ๋อ มันมี6 ฟองมันมี6 ฟอง โอ้โหมาไม่หยุดมาไม่หยุดอ่ะ แม่งเอ้ยแล้วยิงไปโดนอัด อุ้ยตายยากด้วย โอ้โหแม่งตายอย่างยาก มันมี6 ฟอง ใช่และแม่งตายยากแสด เอาวะเอาใหม่ มา กดมาโผล่มา โอ้ยยิงไม่โดนเลย โอ้โหไป มาดิ มาดิ โอ้โหตัวเขียวก็มา โอ้ตาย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  เก็บดิ มาเปล่ามาเปล่ามาเปล่า มาเปล่า ให้เก็บไข่ไปทำอะไรวะ โอ้โห มึงมาสักทีเลย ไอ้ เวน เก็บกระสุนก่อนนะ ไม่ได้ ลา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 ยิงไม่ได้ด้วย โอเคไปละอ๋อกุญแจ ให้ไปไขห้องไหน ไม่บอกด้วยนะ น่าจะเป็นประตูหนึ่งหรือเปล่า ไหน ไหน ไหนมาสิ มาสิ มาสิแม่มึงมาดิกูจะยิงให้หมดเลย เปิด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 จะปิดทำไมอะเปิดเปิด เอาไอเชี่ยแม่งเปิดให้เองเฉย เงียบก่อนไอเชี่ยแม่งชอบโผล่มากระทันหันแล้วกูหันมา มีจริงๆด้วย มันอยู่ข้างบนฝ้าว่ะช่องระบายอากาศเนี่ยแหละช่องแอร์เนี่ยแหละ ตัวมันคือตัวเชี่ยอ่ะ เฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วแล้ว อะไร อะไรให้กูคิดเลขเหรอได้กูตอบให้ โอเคมันได้6แม่งกดแค่แป้นพิมพ์ไม่ได้ 6,666 เป็นไงกูตอบถูก กูกดเครื่องคิดเลขแหละเมื่อกี้ ปล่อยกูได้ยังปล่อยกูได้ใช่ไหมโอเค โอ้ชิต ซามิงโก โดนอะไรแทง อ๋อไอตัวนั่นไงที่แม่งร้องใช่ป่าวะน่ะ ยิงไม่โดน แม่งเกมหัว ขวดเอ้ย สติกูยังดีอยู่สติกูยังดีอยู่ ไข่หนึ่งฟองอีกแล้วเฮ้ยกูจะไปเก็บกระสุนก่อนได้ปะเดี๋ยวมึงโผล่มาอีกอ่ะ เออโอ้โหพอไหมเนี่ยกระสุน สงสัยไม่น่าจะพอ อ่ะ มามึงโผล่มาให้หมดเลย เดี๋ยวก่อนดิ กูยังต้องไข่ยังไม่แตกเลยโอ้โหแม่งมา โอ้ย มันก็เดินช้าๆแล้วยิงไม่โดนได้ไงวะ โอ้ โห เฮ้ย โอ้โอ้ มาดิไม้หมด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  แม่งเอ้ยเหลือสี่ เฮ้ยเชี่ยบั๊กเอาบั๊กติด ถ้ามีลูกซองนะมึงโดนกูแน่ กุญแจ เฮ้ยเชี่ยปืนลั่น โทษทีตกใจ โอเค โอเค มันจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่านะวิกระสุน มันก็ยังน้อยอยู่ดีอะ กุญแจเปิดห้องไหนห้องนี้เหรอ ผมว่าใช่โอเค part นี้ก็หอมปากหอมคอกันก่อนสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปต่อกันใน part หน้าดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันชาวคอแตกบ๊ายบาย